เพื่อนๆคะวันนี้ปูมีอะไรมาบอกจ้า วันนี้ปูจะพาไปกินบุฟเฟ่หอยจ้า นี่เลยค่ะ หน้าตาบุฟเฟ่หอยของร้านนี้นะคะ ก็จะมีหอยอยู่ประมาณ 4-5 อย่างแหละที่มีเด็ดๆเลยก็คือหอยแครงหอยคาง หรือว่าจะเป็นหอยแมงภู่นะคะ แล้วก็หอยนางรมก็มีนะ ใครชอบนี่แบบจุกๆเลยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าจุกๆจริงๆจ้ะ นี่เห็นไหมคะว่ามันอร่อยมันแซ่บและน้ำจิ้มเขาก็แซ่บด้วยจริงๆนะ และที่เห็นเขียวๆนี่นะคะ มันคือที่แกะหอยจ้ะ อันนี้ปูพกไปเองจากบ้านนะ ที่ร้านเขาไม่ได้มีให้ค่ะแหมบุฟเฟ่หอยสายหอยทั้งทีนะ อุปกรณ์เราก็พร้อมค่ะ แล้วร้านนี้นะ ถ้าใครชอบกินหอยแครงอะนะเขามีแบบสองแบบคือลวกแบบสุกกับไม่สุกค่ะ อันนี้ที่เห็นก็คือจะแบบสุกนะ ถ้าใครชอบสุกๆก็มีให้จ้า แกะปุ๊บกินปั๊บแม่ สายหอยแบบเรานี้